ถึงแล้ว ไฮ้แผ่นหลุบ ยายน้อยกำลังปิ้งปลา
บ่เอา
กำลังกินข้าวอย่างเอร็ดอร่อย แล้วก็เอากระติกบังหน้า ปลานิลตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ใครจะกินด้วยมาเด้อ
นี่ครับสภาพพื้นที่ไฮ้แผ่นหลุบ และปลาก็หลุดนะครับ
จะร้องดังทำไม
และนี่ครับ นี่คือปลานะครับ ปลา โอ้โห ปลาช่อนนะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก แสดงว่าหาเพิ่มได้อีกหนึ่งตัว แล้วก็ปลานิลเพิ่มอีกสองตัว
อีกสองตัวถืกสะดุ้งหนีเบิด
อ้าว
ยกขึ้นมันขาด
เอา
หม่องสะดุ้งมันมีแต่ป่องขาดขาด อุ๊ย ปลาค่อสองตัว เอาได้ตัวเดียว